ค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ก็จะ มาอัดวิดีโอนะคะ บอกวิธีการพิมพ์หน้าซองนะคะ ก่อนอื่นเตรียมข้อมูลรายชื่อก่อนเลยนะคะ ให้ ดำเนินการพิมพ์รายชื่อนะคะใน Microsoft Excel นะคะ อ่านะ แบบนี้เลย นะคะ โดยใช้นะคะ จำนวนนะคะข้อมูลนะคะตามที่เราต้องการที่จะ กรอกเลยนะคะ ใช้เป็นคอลัมน์ A เป็นชื่อสกุลนะคะ B เป็นตำแหน่งถ้ามีนะคะ ในส่วนของรายชื่อนะคะ ก็สามารถพิมพ์รันลงไปเลย และเพิ่มคำว่าและครอบครัวเข้าไปนะคะ จากนั้นก็เซฟเป็นไฟล์ Word ปกติเลยนะคะ อ่าไว้ที่ตรงไหนนะคะ อ่าอันนี้พี่จะรวบยอดเลยนะคะ นะ อันนี้ก็กดตกลงทั่วไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปพิมพ์หน้าซองที่ Word นะคะ ไฟล์ Word โดยการที่จะไปตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ ในการที่จะพิมพ์หน้าซองนะคะ เข้ามาที่นะคะ เอกสารเปล่านะคะ แล้วไปที่ เค้าโครงนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกนะคะ ในการตั้งค่าเค้าโครงนะคะ เข้าไปที่ ระยะขอบก็ได้ แต่ถ้าเป็นแถบถ้ามันโชว์นะคะ ลูกศรที่ตรงมุมขวานะคะ ก็สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เลือกในส่วนของกระดาษนะคะ ที่จะตั้งค่า นะคะ หัวข้อแท็บที่สองนะคะ เราเราก็เลือกเป็น เอ สี่ นี่แหละค่ะ แต่ว่าขนาดที่เราตั้งค่านะคะ จะอยู่ที่นะคะ ขนาดซองนะคะ จะอยู่ที่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะคะ สักครู่หนึ่ง ครับลูก ขนาดนะคะ ความกว้างนะคะ ใช้เป็นเซนติเมตรนะคะ ก็จะอยู่ที่ สิบหกจุดสอง เซนติเมตรนะคะ ความสูงอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ เซนติเมตรนะคะ แล้วกดตกลงนะคะ เดี๋ยวดูพร้อมกันนะคะ ขึ้นแบบนี้เนาะ สิบหก สิบ จุด สองนะคะ แล้วก็ สิบเอ็ด จุด ประมาณนี้นะคะ อ่า นี่ก็จะได้ซองนะคะที่ เราต้องการนะคะ จากนั้นนะคะ ตรงในส่วนของขอบขอบซองนะคะ เราสามารถนะคะนำลูกศรไปชี้ที่แถบระยะนะคะของไม้บรรทัดนะคะ เพื่อที่จะเลื่อน นะคะ ขอบซองเราได้ตามที่เรากำหนดโดยประมาณนะคะ ด้านบนเราก็ให้เป็นลูกศร ชี้หัวชี้ท้ายแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็เปลี่ยนฟอนต์นะคะ ก็สามารถที่จะกด คอนโทรล เอ คลุมดำทั้งหมด แล้วก็ เลือกฟอนต์นะคะ ไทยสารบัญ นะคะ หายไปไหนแล้วแป๊บนึง ไทย อ่าไทยสารบัญเก้านะคะ ขนาดสักสิบแปดนะคะ หรือถึงยี่สิบ แล้วก็พิมพ์เรียนเชิญไว้เลยนะคะ
อ้าวแอม
ทีนี้ในส่วนของการเพิ่มเชื่อมนะคะเราไปที่
หนังสือไอ้ตรงนั้นเขาแจ้งว่าเจ๊มัดเขาส่งให้กูกูก็ไม่รู้ว่ารองเขาต้องเกษียณที
เราไปที่การ ส่งจดหมายนะคะ
เออเดี๋ยวไปยกเลิกกัน
จากนั้นไปที่เลือกผู้รับนะคะ
มันมีอันนึง
เลือกผู้รับเราก็
ที่รองกิติพงษ์ไม่เซ็นเดี๋ยวค่อยเอาไว้ให้เซ็นวันนั้นก็ได้
ใช้รายชื่อที่มีอยู่นะคะ
ใช่ไหมอันนี้เปล่าวะ
จากนั้นเราก็ไปที่ไฟล์รายชื่อที่เรา
ฮัลโหลจ้าว่าไงวะ
เซฟไว้นะคะ
ฮัลโหล
ตัวนี้กดเปิด
ฮัลโหลจ้า
นะคะ โดยประมาณ
ว่า ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
อ่ามันจะขึ้นอย่างนี้เรากดตกลงนะคะ จากนั้น เราจะเช็คนะคะว่า ตรงที่เรานำเข้ามาประสานเนี่ยนะคะ เรามีข้อมูลตรงไหนบ้างนะคะ เราไปที่แทรก นะคะ แทรกนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีหัวข้อตามสดมที่เราตามคอลัมน์ที่เราพิมพ์นะคะ
ฮัลโหลจ้า
เราก็เลือกชื่อสกุลมา
จ้า
นะคะ เราจัดไปไว้ตรงกึ่งกลางเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ เอาตามที่มันตรงกลางนะคะ จากนั้น enter ลงมาหนึ่งครั้งก็ไปที่ การส่งจดหมายเหมือนเดิม แล้วก็ไปที่แทรกประสานข้อมูลและไปที่ตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะ
อ้าวไม่เพราะอะไรอ่ะเพราะว่า
ทีนี้เมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะคะเราก็
เหรอเพราะเพราะว่าพี่เข้าไปสอบไม่ได้นอกจากครู
สามารถที่จะ
ไม่งั้นก็ต้องรื้อทีมไหนอ่ะ
กำหนดตรงนี้ให้เป็นค่ากึ่งกลางเนาะ อ่าเรียบร้อย ทีนี้เราไปที่
อ่ะทำไมไม่มีอ่ะ
ผสานเสร็จสิ้นการผสานนะคะ กดตรงนี้แล้วก็แก้ไขแต่ละเอกสารนะคะ
อืม
อึ๊บ
ไม่ไม่ใส่
เขาถามว่าทั้งหมดไหมก็กดทั้งหมดตกลงนะคะ
ไม่ใส่ในระบบไม่ได้หรอกว่าเพราะว่ามันต้องไปยกแผงใช่ไหม
เดี๋ยวชื่อที่เราเชื่อมมันจะเชื่อมโยงมาให้เรารัน
ยกแผงอ่ะ มันต้องไปทั้งกลุ่มอืมแล้วมันจะไปหาได้ยังไง
นะคะ ถ้าไม่มั่นใจในรายชื่อนะคะ ต้องการแก้ไขก็พิมพ์ทีละอันนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ
อืม
ในส่วนของการใส่เครื่องปริ้นนะคะ ก็ วัดขนาดให้มันตรงกับ
หกสี่
ตัวที่เราใช้นะคะแค่นี้ค่ะ
แล้วมันแก้เทอมไหนไม่งั้นก็ต้องถามกิจกรรมว่ามันหายหรือเปล่า
สำหรับคลิปนี้พี่หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะในการ
ตั้งนานแล้วเพิ่งจะมาเช็ค
ใช้งานนะคะ
อืม
ทั่วไป ขอบคุณค่ะ